สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะ สบายดีตอนค่ำหลังจากที่เรากินข้าวแล้ว เราก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของเก็บ ปลาแห้งกลับบ้านกันเนาะพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือปลา ปลาแห้งที่เราจะเก็บ กลับบ้านกันนะฮะเออเออมันแทงมือ ก็จะมีหลายจานอยู่นะ เออโอ้ย นี่ อันนี้หนึ่ง แล้วก็อีกตัวนี้ มัน ตักเป็นแผงเลยนะฮะ รอบ่าวหน้ามาสักก่อนพี่น้องจะได้แกะ สักครู่นะฮะ มันจะให้ใครอะไรยังไงบ้าง มาพี่น้องเบิ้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 งอุ้ยแต่
ปลาปลานี่คือปลานะครับ
ปลานะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะทุกคนนี่คือปลา
อันนี้นะคือว่า
ที่เราดูดหนองวันก่อน
เอา บ่าวเอื้อเพิ่นว่าบ่ให้เอาหัวมันออกมันก็เลยบ่อยากแห้งปานใด
นี่นี่คือปลานะครับทุกคน ดูสิครับ
เราจะมาแบ่งกัน
ว่า
จะให้
อันนี้ให้ใครบ้างอะไรให้ใครบ้างเนาะ เป็นของ จัดนั้นให้เอ้ยสี จัดให้ตุยตุยและจานนี้ให้เรา
นี่ไงเราก็ตัวนี้
เราสองจาน
แล้วตัวหนึ่งนะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งนะเอามา เอออันนี้ก็ลงให้จีลงลงลงไปของเจ๊ตุยก็ได้
นี่เลยข้าวก็สิเอาไปกินอยู่เจ๊ตุ้ยนำแหละ
เออส่วนมากเขาก็จะไปกินอยู่บ้านเจ๊ตุย
อืม
ก็จะได้แกะนะฮะทุกคน
หอยนี่เฮาเด้ซะหอยเฮาก็บ่ได้มา
หอย
นี่คือหอยโขเนาะ
หอยขวนนี่ก็ให้ลีโอกับเจ๊ตุยไปเลยเราไม่เอา เพราะว่าเราได้กินแล้วนะทุกคน แล้วก็เราก็ขายด้วย แต่ว่ารอบนี้บ่ได้ขายเพราะว่าพี่น้องหนึ่งคือ
มันเวลาจำกัด
อ่า ของที่มานี่ก็แบ่งเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เยอะ อีกอย่างหนึ่งก็มันบ่หลายเพราะที่จะจะขายเนาะ คือปลานี่ก็เป็นปลากระเดิดเป็นปลา โอ้แต่ เก็บไป โอ้เสียงหัวเราะ
เอฟ ซี โทรมา
เออ ทีนี้เราก็จะได้กลับกันแล้วนะฮะทุกคนเก็บ เสื้อผ้าเก็บปลา เอาเงินมาใส่ แกงานกับมา
ของเจซี
นี่ของจีสีของตุ้ยตรุย นะฮะ ใส่ถุงแล้วใช่ไหม กำลังแบ่งปลากันเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นเขาจะได้แบบคือแบ่งแล้วก็จบแล้วก็
อืมมื้อ
ลงรถกับ
คือให้ของใครของมันแล้วเนาะอืม
หีบให้หีบให้หีบมันโลด ง่ายดีใช่ไหมทุกคน เบ้อไม่ได้ตากปลาคืองามทีพี่น้อง
คุณแม่
คุณแม่บอก
คุณแม่ตากก่อนแล้วเขาจึงได้มาตาก
เราต้องยัดเข้าตู้เย็นบ่ หืมอืมเธออะไร
บ่ยันว่ามันขี้คือขาง
แดดดูกับบ่มีที่ โหเสียงเจี้ยวเจ้าอยู่ทางใน
อืมคันว่านะคันคือหน่อยนะ
อืม อ่ะ อืม อันนี้ของตุ้ยตุยของตุ้ยตุยจะเยอะหน่อยนะทุกคนเพราะว่าส่วนร้านเนี่ยเขาสิลงไปกินอยู่พุ่นนะ
มันกับวันนั้นซ้ำกันนั่นแหละอันนี้กับเจสีนะ
นี่ดิ
ซ้ำกันอันนี้มัน ตัวน้อย
ก็ เกษตรนะตัวเล็กตัวน้อยเอาลงไป โอ้เขาคือกดหลัง
มันยานที่ได้เบียดอะไรนะ
ป่านี่เนาะพี่น้อง
มันว่ามันทำไมตัวนี้ ตัวนี้กัน
กันแหละ ป่านี่พี่น้องถ้าแม่นนั่นคือทางไทยเนาะต้องสิขาย แต่ว่าคืออยู่บ้านบ่าวน้ำนี่ช่วงนี้ก็ ป่าก็ยังพอได้กินอยู่เนาะเวลาไปหา
ได้กินตลอดปีทางคอยนะ
แต่ว่าทางบ้าน
คันดูหาได้
ทางบ้านผมนี่สิบ่มีเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบอกเขาอีพออีพอเราไปซื้อแล้วใส่ไว้ก็พอได้กินน้ำน้ำตุ้มตุ้มกุ้งไอ้ตุ้มปลาตุ้มปลากระเดิด
อืม
มันกับโบแมนแต่ปลากระเดิดได้บางทีปลาคอปลาดุกเอี้ยนแบบนี้นะอืม บ่ได้เบิ่งเลยน้ำมานะ
อืม
บ่ได้เปลี่ยนน้ำเลย
ไป อันนี้ของเรานะฮะทุกคน
นี่ของตุ้ยตุ้ยนี่ของเจสี
มันคือ มันคือคือตากงามพี่น้องเบิ่งเนี่ยผม
อีเมลเราเฮ็ดอันนี้นะ
ป้า
อันนี้อย่างว่าคอยเฮ็ด
อ่ะเก็บ แบ่งเป็นถุงเป็นถุงแล้วแล้วหอยล่ะแบ่งให้เลยบอสหรือยังไงหรือให้เราแบ่งกันเอง ให้เราแบ่งกันเองเนาะ
อืม
เออ เบิ่งหอยครัวพี่น้องมื้อนี้แกงใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บ บอกไว้เลยว่า นี่ หอยไปครัวพี่เป็นตัวน้อยตุ้ย
จะสิใส่หยังนี่
อันใด
บ่มีฮอดลังบ่มีฮอดเก็บ
ก็ใส่ทงเมื่อไหร่ล่ะ เสียงหัวเราะ แบบ หอยหัวใหญ่ หัวใหญ่หัวใหญ่หน่อยน้อยนะ
มันน้อยใหญ่ใด น้อยใหญ่น้อยผสมผสานกันทำอะไร
เออ เสียงต้องดังเสียงดังก็เสียงเสียง อันนี้ก็ไฮริโอครับ ไอ้ไฮเย็นเจซีกับอันเจตุยแบ่งกันเลย เพราะว่าเราบ่เอา เอาแต่ป่าพี่น้อง ปลากะ เอาเมื่อฝากผักกีเนา เจ๊อ้วน อะไรประมาณนี้บ่าวจิ๋วเนี่ยคน
บ่าวจิ๋ว
อ่า คนมารับมาส่งนะฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นบ่าวจิ๋วนะมารับ หรือให้ใครดี ให้บ่าวจิ๋วเหมือนเดิมใช่ไหม หนูเลยจ้ะ
หนูก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นมันสิได้หรือบ่
คือบ่าวจิ๋วเพิ่นมักหนูนะพี่น้องเนาะ บ่ บ่ฮู้ว่าสิได้หนูให้บ่าวจิ๋วบ่มื้ออื่น
หนูก็คุณพ่อบอกกับเขาแล้วมื้ออื่นถ้าเบิ่งมื้ออื่น
เออ รอดูพรุ่งนี้ ว่าเราจะได้หนูกันไหมครับ อันนี้อีกกระจาดหนึ่งเลยเนาะ อันนี้ใส่กระด้งนี่บ่แห้ง
อ้อ ตัวใดก็บ่แห้งคือกันเพราะแดดพอแต่ส่ำนี้
บ่ได้คือมันก็ต่างกันนะ ก็สิแกะให้เจ้า แล้วเราก็จะเข้าไปเก็บกระเป๋า เดินทางนะฮะ พ่อกับแม่กะ
แกงใส่ปลาก็แซ่บ เอ้ยแกงใส่ผักหั้นนะ ได้ผักพีผักพีสวนไข่ไก่มาใส่นะ
พ่อกับแม่ก็ เย็น เย็นวอยวอยแล้ว ลูกเมื่อยอีกแล้ว เดี๋ยว เกี่ยวขาวบ่
เกี่ยวข้าวจะสิได้ลงมาอีก
บ่ดำบอกว่าเกี่ยวขาวสิลงมาอีกพี่น้อง
ฉันค่อยคันนั้นก็ค่อยได้ลงมาผู้เดียวมาจอบคือเก่า
มายังไง
ก็นั่งรถใช้ทางมาคือเก่าหั้นแหละ
เบิดแล้ว อันนี้ไว้ใช้ไหม
พู้น ห้อยไว้พู้น
ได้กี่ถุงเอ่ย หนึ่งสองสาม
อืม
อืม อันนี้ของเจ๊ตุ๋ย อันนี้เหรอ อันนี้เนาะ อันนี้เขาก็ พอๆกันนิดนึงพี่น้อง อันนี้ของเจ๊สี่ ของเจ๊ตรุย
ล้างกระสอบ
เดี๋ยวมาเข้ามานะกันพี่น้อง เข้ามาห้องต่อพี่น้อง กสิดี เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าเข้ากระเป๋าเดินทางอีกแล้วนะครับทุกคน
แม่ แม่ ปิดรถเด้อไฟนะ
โอ้ยคันแขนเนี่ยลงน้ำมัน
แม่
อันนั้นอะไรคันแขน หาเลือกกางเกงก่อน
บ่ปิดแต่ดอกนอกอะไรไว้บัดมัน
อุ้ย อันนี้ไม่เอา อันนี้ก็เก็บ อันนี้เสื้อผ้าคอย อันนี้ก็เก็บ อันนี้ก็เก็บนี่ เก็บนี่ อันนี้ อันนี้เอากลับ อันไหนของเจ้า เจ้าสิไว้ตู้ใดเฮ้ย
พูดไว้ไว้ตู้นะ
ไว้ตู้นี้บ่ได้บ่
เสื้อผ้าไว้ตู้นี้ก็ได้ส่งไปไว้ตู้นั้น
อันนี้มันเสื้อ อันนี้มันเสื้อค่อยหรือเสื้อเจ้า เสื้อค่อยเนาะ
เฮ้ย นี่นี่ของเจ้าหั่นแหละ
นี่ได้ ของค่อยบ่ อุ้ย อันนี้เอากลับดีกว่า ใช้บ่อย
โอ้ยเจ็บท้อง
เก็บเสื้อผ้าเดินทางอีกแล้วทุกคน
เจ็บหัวตุบตับตุบตับอยู่เอาลบ
วันนี้ใส่เสื้อตัวไหน
ตัวเดิม
เก็บกระเป๋าเดินทางกลับบ้าน ตัวเดิม นะฮะ อันนี้เอากลับอันนี้เอากลับ อันนี้เอากลับ ไม่กี่ตัวทุกคน อันนี้อันนี้เอาไว้นะ ประตูโอ้ยเดินนั่นน่ะเดินน่ะ เห็นไหมกล้องเห็นไหมอันนี้เห็น ประตูนั่งก็มีขางเดียวพอนั่งปิดออกมาไว้อยู่พี่ จ้ะ
มันโหลก มันเตะเอาแล้ว
<laughs> ประตูนั่งนั่งออกมาไว้พี่ นะ อันนี้กางเกงสแล็ก มืออื่นมันละสิหนาวอยู่บ่บ่หนาว
หนาวคือเก้า
บ่หนาวเราก็สิใส่กางเกงสแล็กลง
เอาเขาคือเจ็บหูเลยปะ
ไปกินยาที่ละ อุ้ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้ นี่เสือคนนี้ เสื้อขาวนี่ กางเกงนะ เนาะ ข่อยเนี่ยที่จริงนะข่อยบ่เอาขึ้นมาเนาะกางเกงอันนี้นะ
อืม
มีแต่โต
ยังบักหลายๆหนึ่ง
ยังตั้งหาหกโต
ค่อยลืมบอก
โย่ แต่มารอบหน้าเราก็ต้องเอาขึ้นมาอยู่ดี เพราะเรามาอยู่นาน
อะไรคือรอบหน้า
กางเกงไง อยู่อยู่อยู่รอบหน้าก็คือมัน อยู่ทำปลาร้า เพราะว่าปลาร้าเราก็ขายดี นะฮะ เก็บ
เชื่อเธอ
เธอก็ต้องใส่กลับ
ไม่
เอา ได้ไง
ฉันไม่อยากใส่
เขาก็ใส่เสื้อตัวเดิมกลับ อันอันมันละสิหนาวอยู่บ่เนาะ ทางเบิ่งมื้ออื่น ใส่กางเกงตัวนี้กลับ พรุ่งนี้กลับแล้วทุกคน เตรียมโค้งเตรียมของ อันนี้ขยะนี่ เธอกรุณาเอาไป อืม นะ มันสิเต็มน้ำเสืออันนี้คอยนี่ อืม นะเต็มไปดิ แต่ก็ไม่แน่นเหมือนเดิมนะทุกคน เพราะว่าค่อยก็เอาออกไว้ตั้งหลายตัว นะฮะ
เดี๋ยวจะบอกให้หาเสื้ออันนี้กลับ
ใช่แล้ว
กลับไปทำไม
กลับไปใส่คู่กันไง เนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็เก็บนะครับ โอเคนะครับทุกคน จะได้กลับบ้านกันแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้
มันยังเปียอยู่นี่เขาบอกไปตะเนาะล่มมื้อเช้าจะเก็บเข้ามา
โอเค โอเคทุกคนไปแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จะได้สวัสดีคร
สบายดีสวัสดีคัรับ
บ เตรียมของฟงของฝากเก็บกระโปรงกระเป๋า เจ้าเอาไปซักที่
ซักอีหยังอีกข้อยยังอยากนอนแล้วข้อยปวดหัวอยู่ตอนนี้